สวัสดีครับ ผมยืนอยู่สะพานช้างโรงสีนะครับ กำลังจะเดินไปสนามหลวงนะครับ มาครับ ตามมาเลยครับ สะพานช้างโรงสีนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะฮะ เดินดูด้วยกันเลยครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นนะฮะ วังสราญรมย์นะครับ ถนนนะฮะ มา ตามมาเลยครับ ตอนเย็นๆ นะครับ ลมเย็นสบายครับ ถนนกัลยาณไมตรีนะครับ นะฮะ นะครับ ตามมาเลยครับ เป็นถนนสั้นๆ นะครับ มาฮะ เดินมาเลยครับ นี่ฮะ วังสราญรมย์ครับ ถนนกัลยาณไมตรีนะครับ ด้านหน้าจะเป็นวัดพระแก้วครับ ก็กระทรวงกลาโหมนะฮะ คนถ่ายรูปด้วยนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยเดินมาครับ ด้านหน้าจะเป็นป้อมทหารนะฮะ นี่ครับ ผมจะเดินไปถึงวัดพระแก้วนะครับ ตรงนั้นมันจะมีนะฮะ นี่ฮะ ถนนกัลยาณไมตรีครับ นี่ครับ ด้านหน้าจะเป็นวัดพระแก้วนะครับ แล้วก็กำแพงวัดพระแก้วครับ ครับ พามาดูปืนครับ นะฮะ หน้ากระทรวงกลาโหมครับ ครับ สวยงามนะฮะ กระทรวงกลาโหมครับ ปืนนะฮะ ปืนสมัยโบราณนะครับ สวยมากนะครับ นะฮะ วัดพระแก้วครับ สวยอีกแล้วครับ นะฮะ ครับ สวัสดีครับ